ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สร้างบุญใหญ่ได้กุศลเป็นมหามงคลชีวิต เชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทะเลเพลาะตำบลหนองขามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี เริ่มงาน 27 ธันวาคม ปี 66 ถึง 5 มกราคม ปี 67 กองบุญครบกองทัพมหรสพและการละเล่นเต็มบริเวณงาน ภาพยนตร์จากนันทิการภาพยนตร์ดนตรีลิเกคอนเสิร์ตจากศิลปินดังทุกคืนชมฟรีกลางวัน 27 ธันวาคม พิธีเปิดงาน ตระการใจไปกับทีมร่มบิน บินโชว์และโปรยข้าวตอกดอกไม้ กลางคืน 27 ธันวาคม ชมการจุดพลุแสงสี ฉลองวันเปิดงาน สุดตื่นตาตระการใจ ต่อจากนั้นมาสนุกสนานกับรำวงชาวบ้านออดโฟเอสเต็มวง
เฮ้ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานมาแล้วเมื่อเวลาเย็น
28 ธันวาคม พบคอนเสิร์ตวงดังเทอร์โบแบนด์โดยไผ่เทอร์โบ 29 ธันวาคม คอนเสิร์ตก๊อปปี้โชว์แจ็คโป่งหินเหล็กดัด 30 ธันวาคม ตื่นตากับลิเกอดิเทพฟ้ารุ่ง
อดิเทพฟ้ารุ่งมุ่งรำร้องราพี่น้องนายนะมาคืนนี้
และคอนเสิร์ตเลิศคันไทย
ยายแหลมอีตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ
31 ธันวาคม สนุกส่งท้ายปีกับปังปอนมิวสิกปะทะศิลปินสาว ลูกตาลชนทิชา
อู้ได้ก็มีเวลาพอไหม อู้เรื่องใจน้องก็กลัวจะรบกวนนะ
1 มกราคมรับปีใหม่กับคอนเสิร์ตวงซีดแบนและลูกทุ่งสาว แมงปอชนทิชา
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวตาชออยู่นครชัยศรี บ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องม้าเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มี
2 มกราคมคอนเสิร์ตโจ๊กสีสวัสดิ์และแพรวาพัชรี
มาแล้วจ้า จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
3 มกราคมสุดมันกับวง TN ชัยนาท 4 มกราคมคืนสำคัญวันสุดท้าย สนุกสนานอย่างไทยไปกับรำวงชาวบ้านออสโฟเอสเต็มวง
ชื่นใจไหมจ้า พอเขาว่าจะมาขอ
5 มกราคมตัดหวายลูกนิมิตเวลา 15:09 น.ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายขนาด 5 นิ้ว 999 บาท ขนาด 7 นิ้ว 3,000 บาท ขนาด 9 นิ้ว 5,000 บาท ขนาด 12 นิ้ว 10,000 บาท ติดต่อสั่งจองได้ที่ 080-851-8498 และ 098-310-9053
ขอบอกบุญ หนุน สถิตลูกนิมิต คือเครื่องหมาย
อย่าพลาดโอกาสแห่งบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในงานมหากุศลมงคลชีวิตเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทะเลเพลาะตำบลหนองขามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี 27 ธันวาคม ปี 66 ถึง 5 มกราคม ปี 67 พระอธิการวิโรจน์คุณวิโรเจ้าอาวาสวัดทะเลเพลาะประธานจัดงานประธานอุปถัมภ์โดยพระครูนาคดิษฐ์คณาภิรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีวัดโบสถ์อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีหลวงพ่อสมบุญปิยธรรมโมเจ้าอาวาสวัดลำพันบองอำเภอหนองยะไสจังหวัดสุพรรณบุรีพระครูธรรมสารรักษารองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าอาวาสวัดบรรหารแจ่มใสอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีพระครูศาสนกิจจานุยุทธเจ้าคณะอำเภอหนองยะไสเจ้าอาวาสวัดหนองทรายอำเภอหนองยะไสจังหวัดสุพรรณบุรีพระครูเกษมสุวรรณคุณเจ้าคณะตำบลทับหลวงเจ้าอาวาสวัดหนองกระถินอำเภอหนองยะไสจังหวัดสุพรรณบุรีคุณแม่มยุรีธีระสังวรคุณพรทิพย์ธีระสังวรคุณประวัติธีระสังวรบริษัทมยุรีกิจทรานสปอร์ตจำกัดบริษัทขนส่งวัสดุและผลิตภัณฑ์จำกัดบริษัทพรมยุรีเซอร์วิสจำกัดบริษัทพรภูทิพย์ทรานสปอร์ตจำกัดพร้อมคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกาพ่อค้าประชาชนร่วมกันดำเนินงานและในงานนี้ทางวัดได้ออกบอกบุญผ้าป่าบาทเติมบุญโรงทานดอกไม้ช่อไฟประดับแสงสว่างนำทางชีวิตงานปิดทองฝังลูกนิมิตช่อละ 1,000 บาทโดยทางวัดจะไม่มีการส่งคนออกจัดเก็บใดๆทั้งสิ้นขอให้ท่านนำกองบุญต่างๆ